เรียนรู้ออนไลน์ by ครูโลสวัสดีครับ พบกับครูโลเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับวิธีในการกู้ Facebook นะครับ ในกรณีที่เราติดยืนยัน สอง ชั้นนะครับ อันนี้เราส่งบัตรประชาชนไปแล้วนะครับ อันนี้เขาให้รออย่างน้อย สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับ อ่า ตอนนี้ก็รอแล้วนะครับ ตอนนี้เจ้าหน้าที่นะครับ อ่า ได้ส่ง เอกสารมาให้นะครับ ทาง อ่า เมลเราเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า พอส่งไปแล้วปั๊บ ถ้าผ่านนะครับ ถ้าผ่าน มันจะส่งเมลมาให้นะครับ มันจะมีด้วยกัน สอง เมลนะครับ เมลแรกก็คือจะมีรหัสมาให้นะครับ ในการเข้าสู่ระบบแบบนี้นะครับ อ่า เมลที่สองก็คือเป็นการเพิ่มอีเมลนะครับ ใน Facebook นะครับ แต่ว่าเมลที่เราส่งไปนะครับ ไม่ใช่ว่ามันจะเพิ่มเลยนะครับ ตอนนี้ยังเพิ่มไม่ได้นะครับ ยังเพิ่มไม่ได้ ทีนี้ในการปลดล็อกนะครับ ให้เรามาเลือกอันแรกนะครับ ที่เป็นขอบคุณนะครับ ที่ส่งเอกสารนะครับ อ่า พอส่งไปแล้วนะครับ ก็คือเป็นการส่งผ่านนะครับนะ ถ้าเอกสารเราไม่ชัดนะครับ มันจะไม่ส่งแบบนี้มาให้นะครับ ถ้าเอกสารเราชัดเจนนะครับ ถูกต้อง อ่า เขายืนยันว่าเป็น Facebook เรานะครับ เขาก็จะส่งเมลนี้มาให้นะครับ ทีนี้ในการเข้าสู่ระบบนะครับ อ่า ถ้าเรากดเข้าสู่บัญชีคุณนะครับ กดเข้าไปปั๊บนะครับ อ่า ถ้ากดเข้าได้นะครับ มันจะมีให้กดคำว่า อ่า เปิดแล้วก็เข้าสู่ระบบต่อไปนะครับ ถ้าขึ้นแบบนี้นะครับ แสดงว่า อ่า เรายังเข้าใช้งานเฟซไม่ได้นะครับ ถ้าเจอปัญหาแบบนี้นะครับนะ ก็สามารถทักมาสอบถามครูได้นะครับ ก็ยินดีให้บริการนะครับ ในการกู้ Facebook นะครับ ก็ไม่ยากนะครับสำหรับการกู้นะครับ ถ้าขึ้นแบบนี้สามารถกู้ได้นะครับ ก็สามารถทักมาสอบถามได้ ก็สำหรับท่านไหนที่มีปัญหาเรื่องของการใช้งาน Facebook นะครับ ไม่ว่า Facebook จะถูกแฮ็กติดยืนยันนะครับ ติด สอง ชั้น ติดล็อกนะครับ ก็สามารถทักมาสอบถามได้นะครับ ก็ยินดีให้บริการนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ครับให้การติดตามนะครับ และพบกันใหม่สวัสดีครับ